เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ตี 5แล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ กดอยู่เลย
กลับทางเดิมนะ ลากเข้าน้ำตื้น
เข้ายังไปเลยลากไป
เฮ้ย น่าหี่ อย่าตลกนะ อย่าตลกนะ
ปั่นขึ้นมา ปั่นขึ้นมา
อย่าตลกนะ
เอา เวลาจะมุดอีกแล้วครับ ปลามันยอมแล้ว ปลายอมแล้ว
ร้อย
ตอนนี้เราก็ย้ายฝั่งมานะครับ ลากไปทางนู้น ลากไปทางนู้น ค่อยๆลากขึ้นมา เออ ค่อยๆลากขึ้นมา ระวัง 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 แต่ปลายอมแล้ว แต่ว่าหนัก เอ้ย ระวังคันหัก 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 เอาคันนะลงต่ำๆ ลงต่ำๆ เออ แล้วงัด เออ ค่อยๆงัด เออ ค่อยๆงัด ดึงงั้นแหละ เอ็งดึงมันมาเลยใช่ปะ ลากเข้าไปในนู้นนี่ นี่ครับ ตรงนี้สายอยู่นี่แล้วนะครับ นี่ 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 เฮ้ย มุดเข้าเปล่าวะ เข้าไหม
เข้า
นี่ครับ คันครับ นี่ครับ ให้เจ้าของเขาจัดการเลยครับ 5 ชั่วโมง
ถ่ายดิ ถ่ายดิ
เห็นตะกั่วแล้ว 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 ลากไป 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 ปลายอมแล้ว ปลายอมตั้งนานแล้ว น้ำแรง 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 อาจจะมืดหน่อยนะครับ ไปลากเข้าไป ลากไป ลากไปที่ตื้นๆอ่ะ ระวังหางนะมึง โอ้ ปลากระบอกตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ ตอนนี้เห็นตะกั่วแล้วนะครับ สายหน้ายาวนะเพื่อน สายหน้ายาวอยู่นะ ไปไม่รอดแล้ว ไปไม่รอดแล้ว เอ็งลงไปข้างล่างไหม เอ็งลงไปข้างล่างไหมล่ะ ลงไปข้างล่างไหม เฮ้ย เฮ้ย
มึงเสีย มึงเอาไปจำห่างนี่
ไม่ใช่ ให้เอ็งอะอัดขึ้นไป ให้มันลงไปอัดข้างล่าง ปลามันยอมแล้ว ไม่ไหวแล้วน่ะ นี่ครับตะกั่วโผล่แล้วครับโอ้โหหางโคตรยาวยัดเข้ ใจเย็นระวัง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  มายอมแล้วมายอมแล้วมายอมแล้ว
โอ้แม่เย็ดหางยาว2 เมตรฟ้า
ยอมแล้วยอมแล้ว เอาขาลงเอาขาลงเอาขาลงแล้วงัดงัดงัดออกค่อยๆงัดออกอย่าไปตั้งอย่างนั้น เดี๋ยวคันหัก โหเราไม่ได้ใส่ด้วยไกด์หนึ่ง นี่ครับตะกั่วอยู่นี่แล้วครับ ใกล้จะได้เห็นตัวแล้วครับผม
วะ หางเมื่อกี้ปลาอะไรวะไอ้เบ
กระเบนไง
ลาหูปะ
ไม่รู้วะไม่ได้ดูใต้ท้อง
โคตรยาวไอ้เหี้ย40อะ
ก็กูบอกมึงว่าลงไปอัดข้างล่างนู้นเดี๋ยวกูจับคันเบ็ดให้เอาไหมลงเปล่า
มาดิ
<coughs> เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแป๊บนึงนะครับ ไม่เราดูข้อมูลไม่ได้เราต้องดูไอ้ท้องมัน หนักชิบเป่งเลย
ตรงไหนอะ
โห
ไม่คุยอะไรเว้ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละมึงลงมายืนข้างล่างนั่นแหละมาเอาคันไปก็ดีมาเอาคันไปนะ
ตรงนี้
ระวังนะมันอยู่ใกล้ๆมึงนะระวังนะ แล้วทีนี้เองก็ลากมันตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวข้าไปปลดให้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเห็นตัวก่อนดิ เอาขึ้นมา
เอาดิวะ
ถ้าลาหูก็ปล่อยครับแค่นั้นแหละระวังหางระวังหางระวังหางหางยาวมากเลยเห็นไหม
มาดิวะ
มาอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆระวังระวังระวังอย่าไปอัดเยอะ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  ตะกั่วจะถึงอันนี้อยู่แล้ว ดูครับโอ้โห เห็นหางไหมครับเห็นหางไหม หางยาวมากเลยเห็นไหม
ไปแล้ว โอ้ว่า5 ชั่วโมง
ไหนตอนแรกมึงบอกไม่มีสายไม่ใช่เหรอวะเพื่อน
ไอ้เล็กก็คิดว่ามันจะไม่เท่าไหร่ไง อยู่ตรงนี้ยังโคตรจริงเหรอ
เฮ้ยกูเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ลาหู
ไปแล้วลาหู ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปยังไงเราได้ขึ้นมาเราก็ต้องปล่อยอยู่แล้ว อย่างน้อยก็สำเร็จครับเพราะว่า มันต้อง
มาค่ะ
ไปอยู่แล้วแหละเพราะตรงนี้มีแต่หินครับนี่มีแต่หินนะครับ
ลากไปฝั่งนู้นเลยนะ
นี่ครับเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างใหม่อยู่นะครับ เรียบร้อยแต่ถ้าเราล่ากไปนู้นก็ไม่ได้อีกอะ ยังไงก็ต้องไปพันตอนแน่ๆดูสายหน้าดิไปสายหน้าใช่ปะ
คุย
เฮ้ยกระพงหูบอกเย็ดเข้ตัวผู้ใหญ่เลย
มาเลย
ฮะ
พังหมดเลย
นี่ครับ คนอัดครับ เป็นไงบ้างเพื่อน รสชาติเป็นไง
มันครับ
มันมากเลย
สุดยอด
สุดยอดนะครับ ไหนดูใส่หน้าดิ
ของไรเพราะไอ้สัตว์ขาดตัวเบ็ด
นี่ครับ ใส่ช็อกครับ
ไม่เลย
ใส่ช็อกไหมครับ ยอดมาก
มันครับ
โดนคันเล็กด้วย เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มันครับ เหงื่อท่วมเลยครับ
สุดยอดเลยเงินท่วมเลย
ได้เหงื่อแล้ว